นี่ครับเพื่อนๆเรามาเจอกับปลาหมึกน้ำจืดครับ
ฮะปลาหมึกน้ำจืด
นี่ครับ ปลาหมึกน้ำจืดนะมันเป็นน้ำขังครับทุกคนดูเห็นไหมครับทุกคนนั่นแหละครับปลาหมึกน้ำจืดนะทุกคนดู ดูดิครับ ตัวมันใสมากเลยครับทุกคนดูผมล้อเล่นนะผมจริงๆแล้วผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่ามันคือตัวอะไร แต่ว่าผมเห็นมันอยู่กันเป็นกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการเอามันขึ้นมาให้ดูครับผม มันก็คือลูกเคโลนั่นเองครับผมกบนั่นแหละฮะนี่ฮะเคโลเคโลครับทุกคนดูโอ้โห
เมื่อกี้บอกปลาหมึก
ก็เมื่อกี้ยอกนะฮะยอกครับผมทำไมผมไปช้อนแต่ละที่นะครับหน้าตาเคโลแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเลยนะที่นี่ก็จะแบบใสๆนะทุกคนดูดิเห็นปะเนี่ยทุกคน ช้อนเมื่อกี้นี้ครับได้ไอ้โม่งมาด้วยนะ
อ๋อต้องหน้าตาแบบนี้ใช่ไหม
นี่ฮะ ใช่อันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าไอ้โม่งมีหลายสายพันธุ์ครับก็จะมีหลายลักษณะ
ครั้งก่อนนู้นเราเป็นตัวดำๆนี่
ใช่ครับผมตัวดำฮะเป็นเส้น
มันตัวใหญ่มาก
ๆดูดิเอานิ้วชี้ผมอะ
นี่อะไร
ไปหาไอ้โม่งพ่อ
หายโมงได้แล้ว
ฮะ ในที่สุดเราก็เจอ
แหล่งแล้วครับเจอแหล่งแล้ว
มันอยู่ใต้น้ำนะ นี่มาดูดิ
ในที่สุดเราก็ได้พี่โมงแล้วใช่ป่ะ
เจอแหล่งแล้วเจอแหล่งแล้วแล้วตัวเบ้งๆนะทุกคนดูดิ นะฮะ เนี่ยทุกคนดูครับ ตัวเบ้งๆอะนะเฮ้ยตัวนี้มันกลายเป็นแมงปอไปแล้วทุกคนดูไม่มีตัวข้างในแล้วเห็นไหม
เฮ้ย ไหน
นี่ฮะ
อันนี้คาบมันเหรอ
ใช่อันนี้คาบไอ้โม่งฮะเห็นปะ ไม่มีตัวข้างในแล้วมันเป็นแมงปอไปแล้วครับ
อ้าวเหรอไม่มีเนื้อดิทั้งนั้นน่ะ
ใช่ไง
มันบีบได้ปะ
มันก็บีบได้แหละเพราะว่ามันมีแค่อันนี้เฉย
อ๋อเออจริงเลย
ทุกคนดูครับข้างในแบบ
แห้งไปแล้วคือไม่มีตัว
แห้งไปเลยฮะ
ในที่สุดเราก็รู้แล้วนะว่าโม่งมันชอบอยู่ในดินใช่ปะ
ใช่
เราคิดตั้งนานว่ามันอยู่บนใบจอก
นี่ครับผมไอ้โม่งที่ช้อนแค่ไม่กี่ทีฮะเป็นไงครับทุกคนดู
ในที่สุดก็เจอไอ้โม่งจนได้
ดูครับ
เออ
วันนี้เราจะเป็นล่าปลาหมอนะ
น่ารักจุงเบยฮะทุกคนดูฮะน่ารักในที่สุดครับทุกคนผมก็ได้ไอ้โม่งสักทีครับเป็นไงฮะ
หลังจากที่ไปหามาหลายที่เหลือเกิน
ใช่ครับผมหาหลายที่มากเลยนะครับแล้วเรามาเจอตรงนี้นะครับผม อันนี้แค่แอ่งเดียวนะทุกคนแล้วมีหลายแอ่งมากเลยนะ
ว่าอะไรนะ
อ๋อตัวอย่างควาย
เฮ้ยพูดไม่พออะไรคุณพ่อ
ยังกระบือเลย
อุ้ยหวก หวกกันเนี่ย
นี่ หวกนี่แอ่งใหม่นะ นี่ยังมีแอ่งใหม่นะ
นี่ เฮ้ยโอ้โหตักได้ตักได้เลย
นี่ลูกออสอุ้ยมันตัวใหญ่วะ
เฮ้ย ทุกคนดูตัวนี้ดิ
โคตรใหญ่เลย
นี่ดูท้องมันกินอะไรมา เป่งมากเลยสิ
อ้วนตับเลยนะ
นี่มันยังไม่มีขานะมันอ้วนขนาดนี้แล้วถ้ามันโตมันจะอ้วนขนาดไหนทุกคน
พ่อมันเลยครับจังหวะนี้ครับช้อนแล้วได้ช้อนแล้วได้ทุกคน
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยว เยอะๆเดี๋ยวเราไปไว้ให้มันกลายเป็นไอ้นั่นน่ะ
แมงปอ
แมงปอเหรอ
แมงปอมันสามารถจับมันจะเป็นแมงปอเนี่ยมันตัวขนาดเนี้ย
หนังเป็นกบเลย
ฮะ
ตรงนี้คืออ้วนแบบอ้วนปักเลย
กบเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยโอ้กบ
เฮ้ย
โอ้โห กบทั้งตัวกบ
ตกใจ
โอ้กบ ไอ้กบแบบกบเลยทุกคน
ไม่ใช่ คนถ่ายตกใจ
คือมันคือ
ช้อนกบขึ้นมา
อ๋อนี่มันลูกกบนี่หว่า
นี่กบแบบกบเลยทุกคนดู
อ๋อ แม่ตกใจเฮ้ยดูลายมันดิเห็นลายมันป่ะ ดูดิ
มันคือกบเลยนะทุกคนนะ
แอ่งมหัศจรรย์
กบนาเลยเนี่ย
อุ้ยไหนดูดิตัวดำวะเฮ้ยเขา
โอ้ตัวแบบ
ตกใจเมื่อกี้มันดำขึ้นมา
ตื่นเต้นนะเนี่ย ผจญภัยจริงๆเลยวันเนี้ยไม่รู้อะไร
นานๆทีจะได้เจอแบบลูกออสกับกบอยู่ด้วยกันเนี่ย
อุ้ยดูตาดิ ดูตามนี่ นี
บิน
่
เนี่ยทุกคนดู ที่เขาเอาไป ทอดนะครับ
นี่กบนาเลยเนี่ยของแท้
ไป โอ้ดูดิ ดูลายดูสียังเข้มเลยอ่ะ
ไม่ใส่สวิงนี้ก่อนนะ
ฮะ
เฮ้ยกบให้หวย
ฮะ
1 2 3 4 2 4มือนิ้วเขาขาด
เฮ้ยดู ฮะ
นิ้วเขาขาด
ใช่เหรอ
อย่ากัดนะ
อย่ากัดนะลูกกัดได้ด้วยเหรอ
ชูมือนะเลข2
ฮะ
ไอ้ชูนิ้ว
สู้ตาย
2 4
สองนิ้ว
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เอ๊ะ
ดูชูเลข ไปข้างหนึ่งอ่ะ
สู้ตายสู้ตาย
สู้ตาย
เฮ้ย2 4
เออเอาอีกแล้วเหรอหวยอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วดูอุ้ยแต่นี่เขาน้องเขามี2 นิ้วจริงนะทุกคนดูดิ
สุดท้ายค่ะ
เหมือนเขาชูบอกสู้ตายค่ะน่ารักมากเลยอ่ะเออน่าสงสารนะ
ไปโดนอะไรทับมาเนี่ย นี
ดูดิ่
สุดท้ายค่ะ
น่ารักจังเบยอ่ะ
เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่
นะฮะ ทำอะไร <laughs> ทำอะไร
อยู่เสียดายมันซ้อมเพลิน
สู้ตายอะ
อ๋อสู้ตายกับน้องกบใช่ป่ะ
เออ
ดูน้องกบเว้ย
โอ้ยโอ้ยดิ้นดิ้นดิ้น
เกียร์เดี๋ยวปล่อยคืนที่เดิมนะฮะ
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยแล้ว
ยิ่งใหญ่นี่
โอ้โหดูนิ้วเลยเทียบนิ้วเลย
นี่โคตรหวก
โอ้นี่แหละเดี๋ยวอะไรน่ะ
โคตรหวก
โอ้โห
โคตรใหญ่ดิ
ฮะ
นี่ไม่มีขาเลยอ่ะ โคตรหวกก็ดูหน้าเขาดิ
ยิ้ม
เอออมยิ้ม
ทำหน้าบึ้ง ทำหน้าดู
แต่ว่า
มีปากมีปาก
ตัวที่แบบ
อุ้ยน่ารักดูดิ
จิ้มแบบ
ทำหน้าดุ
โคตรใหญ่ดูดินี่
เดี๋ยวเกลแล้วดูจังหวะดูไป
นี่ มีปากมีปากด้วย มีปากออกแล้ว
วนวนวนแงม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 
เก็บ
มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้เราได้ไอ้โม่งกับลูกออสกี่ตัวนะโอ้โหทุกคนดูดิ มันเยอะมากเลยทุกคนดูนี่ฮะทุกคนดู โอ้โห ดูดิฮะสุดยอดนะผมแหล่งนี้ครับเพียบมาทุกคนดูเต็มสวิงเลยครับไอ้โม่งเป็นร้อยครับทุกคนดูเป็นไง โอ้โหแหล่งนี้นี่สุดจัดจริงๆครับ เอาแล้วผมเย็นนี้นะครับเราจะไปตกปลาหมอนะผมรับรองครับไม่พลาดแน่นอนนะผมเยอะขนาดนี้ฮะผมเอาไอ้โม่งกลับบ้านก่อนดีกว่าครับอย่าลืมติดตามดูด้วยนะครับผมว่าผมจะได้ปลาหมอทั้งหมดกี่ตัวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับวันนี้
สมใจอยากแล้ว
โอ้ยน่ารัก ดูดิ
นี่ฮะ
มาหาแล้วไกลไม่เจอมาเจอตรงนี้มาได้พี่กบอีก